มาออกแล้ว คราวนี้หมายเลขสองครับคาถา คาถาแรงขึ้นมาด้วยหมายเลขเจ็ดครับยกพารวย คาถา ยกพารวย เลดี้บางกอกแรงขึ้นมาอีกมาหนึ่งครับหมายเลขหกคุณขอมาเป็นมาที่สี่ครับ ฮะเรคาถา ยกพารวยแรงขึ้นมาด้วยคนขอมา อะไรคาถาเลดี้บางกอกคนขอมา คาถาเลดี้บางกอกด้านนอก คาถาเลดี้บางกอกคาถา เลดี้บางกอกคาถา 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 เลดี้บางกอก คาถา เลดี้บางกอกคาถาคนขอมา